โอ้ พามาเบิ่งไฟมาเบิ่งไฟจ้ะพี่น้อง แม่หอมสิพาย่างไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ แม่หอมสิพาย่างเบิ่งไฟไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งแม่หอมสิให้เบิ่ง แม่หอมสิให้เบิ่งเด้อ เอ้า <laughs> มีรถมา <laughs> คน คนหลายหลายคักก็สิไปเบิ่งหมอลำบ้านเราพี่น้องเบิ่งพู้นน่ะ คนหลายอีหลีเดะ คนหลายหลาย แม่หอมก็สิค่อยพาย่าง ย่าง พู้นนี่พี่น้องฮอดสุดพู้น เบิ่งจ้ะทุกคน เดี๋ยวอั่นแม่หอมสิพาลงย่างอีกรอบหนึ่งเนาะจ้ะเนาะอีกเที่ยหนึ่ง เพราะว่าจั่งสิบ่มีคนหลายแม่หอมสิย่างผู้เดียวแม่นย่างยามมื้อเช้าก็ได้จ้ะทุกคน มื้อนี้เป็นมื้อเปิดไฟ บัดนี้ทุกอ่าเปิดไปถึงพู้นเด้พี่น้องฮอดปีใหม่ ฮอดปีใหม่จบพู้นเขาเจ้าจั่งสิเอาลงกันเดะค่ะ อันคัน พู้นแหล้วฮอดปีใหม่พู้นแหล้ว บ้านหลังใดน้อบัดนี้ บ้านหลังนี้ เอ้ <laughs> ดูทุกคน อลังการบ่ เด็กน้อยแตก อู้ เบิ่งคนซอยนี้มี มีซุปีแต่ซอยนี้เด้ทุกคน มีซุปี เป็นแบบนี้ซุปี แต่ว่าปีนี้แม่หอมติดน้อยน้อยทุกคน แม่หอมบ่ติดหลายเดะ แม่หอมติดน้อยน้อย หนังสือพิมพ์ก็มาเด้ทุกคนหนังสือพิมพ์ก็มาแต่แม่หอมบ่ไปใกล้หมู่เพราะว่าหยัง อันมันสิถูกเพิ่น คันถ่ายไกลๆบ่เห็นหน้าเห็นตาก็ไคอยู่อันแม่หอมก็เลยมาถ่ายไกลๆโอ้เบิ่ง อันนั้นขึ้นแล้ว โตบักใหญ่กำลังขึ้นพี่น้องอูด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 กำลังขึ้นพี่น้องเบิ่ง <laughs> กำลังขึ้นพี่น้องอูดอูด Veldig mange Veldig populære. พี่น้องขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วอึดอึบอึบ โตบักใหญ่ แม่หอมถ่ายอยู่ไกลซื่อจ้ะพี่น้อง อึบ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 โอ้ยเราเฒ่าแล้วเราก็ขึ้นยากแน่จักหน่อย เราเฒ่าแล้วเราขึ้นยากแน่จักหน่อย มาแล้วทอกันดีด
Ikke ta på.
ในอีกทาโพเนาะอันดีเทนเอ็นทูแท้
Hæ?
ทีละฟัน
Det går inn da.
อ่า ยา jeg jeg open den du går du bare talk med den.
Inside da.
Ja, inside. เบิ่งพี่น้องแม่หอมสิมา แม่หอมสิมาไต่ คนหลาย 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 เบิ่งพี่น้อง อันบ้านแม่หอมแหม open เด้อ แต่ย่างต่อพี่น้องย่างต่อ แม่หอมสิปิดไว้ก่อน อันนี้ก็สิแตกแซวแซวพี่น้องแม่หอม เบิ่งบ้านน่ะ
Ja, oppe bygget. Vi skal se, vi skal se på flere hus.
<laughs> แม่หอมน้อยกว่าหมู่พี่น้อง วันนี้ก็สิมาบ้านหลังนี้บัดทีนี้ <laughs> วันนี้ก็สิแม่นบ้านหลังนี้เด้บัดนี้ แม่หอมสิไปไกลๆพู้นก่อนเด้ ทุกคน เบิ่งรถตำรวจเบิ่งรถตำรวจเขาก็สิเพ่น นะคะ เย้แม่นบ้าน Kjempefin. พามาเบิ่งไฟล้วนๆเด้จ้ะทุกคนเฮ็ดจั่งใดน้อแม่หอมจั่งสิได้ออกไปกว่าหมู่บัดนี้คนแน่นคักพี่น้องเอ้ยแน่นแน่น นะแม่หอมสิพาไปบ้านหลังนี้ อื้นชื่นอื้นชื่นอื้นชื่น เย้ อู้อลังการงานสร้างคักบ่พี่น้องบัดนี้ บ้านหลังนี้อลังการงานสร้างเบิ่งรถ เบิ่งรถ
Du tenker så fantastisk.
Very super. บ้านหลังนี้สิได้ที่หนึ่งเด้อพี่น้อง เพราะว่าแม่แม่หอมสิเขียนใส่กระดาษ สิเขียนใส่กระดาษให้เพิ่นได้ที่หนึ่งเพราะว่าเพิ่นอลังการกว่าหมู่นะ ว่าแม่หอมสิพาเข้าไปเบิ่งข้างใน อลังการอีหลีเด้อจ้ะทุกคนบ้านหลังนี้ บ่แม่นธรรมดาเด้เห็นไหม เพิ่นเฮ็ดอีหลีเด้ เห็นไหมเห็นไหม อันนี้อยู่ติดบ้านแม่หอมแม่หอมมาถ่ายยามใดก็ได้จ้ะทุกคน แต่ว่าหันงามงามเพิ่นเฮ็ดงามอีหลีจ้ะทุกคน เฮ็ดเทิงฮอดเทิงหลังคาเด้ เพิ่นเฮ็ดงาม อุ๊ย มึงนะพี่น้องของขวัญ
Jeg må ta meg tilbake.
กาวาลาลี งามค่ะอีหลีนี่จ้ะทุกคน คุณก็สวย คุณบ้านหลังนั้นก็สวยคือกันทุกคน
Hallo. So.
มาสุดอยู่หม้องนี้แต่ว่าหม้องพุ่นก็มีแต่ว่าน้อยๆจ้ะทุกคน น้อยๆแม่หอมสิพาขึ้นไปถ่ายอยู่บัดนั้นเอ้าเครื่องบินมีฮอดเครื่องบินแล่นมา ฮัลโหลเครื่องบิน <laughs> สิให้พี่ อ๋อพี่น้องแม่หอมสิถ่ายลงมุมสูงได้บัดนี้จ้ะทุกคนเรื่องเครื่องบิน มีฮอดเครื่องบิน ถ่ายมุมสูง มุมสูงถ่ายมุมสูง บ้านหลังนี้ อลังการงานสร้างอีหลีจ้ะทุกคน ซุมนั้นก็คือใกล้เบิดแล้วพี่น้องสุดแค่สุดซอยแค่นี้ มันมีอีกละ คือละบ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้ก็สิได้ number and คือเก่าล่ะจ้ะทุกคน งามบ่จ้ะทุกคนงามบ่ ไฟสวยงามแม่หอมกะปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องปีหนึ่งก็มีเทื่อหนึ่ง แม่หอมก็พามาเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ปีหนึ่งจะมีเทื่อหนึ่งจั่งซี้นะ วิวก็สวยจ้ะทุกคนวิวก็สวย วิวสวย ไปะแม่หอมพาลงกลับบ้าน อืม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  อืม รถได้นี่คือพี่น้องรถได้นี่ เขาเจ้าติดรถได้นี่ อลังการบ่ อลังการบ่รถอ่ะ รถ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  อือฮึ รถได้นะเขาเจ้าติดรถ โอ้ เบอร์ลิซี่ น้องเราสิพาเบิ่งรถ พาเบิ่งรถรถเด้นี่เบิ่งรถ อลังการบ่จ้ะทุกคน เบิ่งรถอลังการบ่ งามพี่น้องงามคือหยังนี่เบิ่งไฟแล่นลุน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 เลย ไฟแล่นลุนทนทน เออ สิบสัตว์ เฮ้ย งามงามงามจ้ะทุกคน งาม โอ้ยอยากอายได้บ้านแม่หอมมีน้อยเดียว เบิ่งพี่น้องบ้านแม่หอมแม่หอมติดผู้เดียวบ่ไหว บ้านแม่หอมมีหน่อยเดียว เฮ้ยเห็นว่าก็มีปริงปริงปังปังอยู่เด้ บ้านแม่หอมก็ได้เห็นว่าก็มีปริงปริงปังปังอยู่นะจะบอกให้นะ เห็นว่า มีกระวิบกระวับอยู่เด้เห็นว่าอัน แม่หอมสิพาไปจอดอยู่ไอ้ อันอันโต บักใหญ่นี่ทุกคน แม่หอมสิพามาหยุดอยู่แค่นี้เนาะจ้ะเนาะ อู้งาม ปีหนึ่งได้เบิ่งเที่ยหนึ่งล่ะจ้าทุกคน เด้เห็นบ่ แม่หอมก็สิมาจอดอยู่หม้องนี้เนาะจ้ะเนาะ แม่หอมก็ฝากกดแชร์กดไลค์หัวใจให้แม่หอมเลยเด้อจ้ะเด้อ แม่หอมก็พามา เบิ่งไฟมื้อนี้พามาเบิ่งไฟ มาเบิ่งไฟสวยงามซอยบ้านแม่หอมจ้ะทุกคน อันซอยบ้านแม่หอมสิมีทุกปีจ้ะสิมีซุปีเลยคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะฝากกดแชร์กดไลค์หัวใจหน่อยเด้อจ้ะบ๊ายบาย